จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน
ขอเชิญรับชม VTR การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ การสานฝาชีแฟนซีของโรงเรียนวรนารีเฉลิม จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล
ไปรับชมกันได้เลยครับ
ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การจัดการเรียนรู้หรือการจัดการศึกษานั้นจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการและวิธีคิด การจัดการเรียนรู้เพื่ออยู่รอดหรือ Learn to Earn จึงเป็นกระบวนการหรือเป็นแนวคิดที่สำคัญ ที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมให้ความสำคัญ ในการนี้กลุ่มสาระการงานอาชีพของโรงเรียนวรนารีเฉลิม ได้จัดการศึกษาที่เน้นทักษะการปฏิบัติของผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้ และเกิดทักษะในการประกอบอาชีพในอนาคตได้อย่างเหมาะสม อย่างเช่น กิจกรรมการสานฝาชีแฟนซีของนักเรียนชั้นม.1 เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการจัดการเรียนรู้เพื่ออยู่รอดในอนาคตครับ
ในส่วนของหน่วยวิชางานประดิษฐ์นะคะ ครูได้นำการสานฝาชีนะคะด้วยริบบิ้นมาใช้สอนนักเรียน ซึ่งคำว่าประดิษฐ์อย่างเดียวเนี่ยค่ะ แปลว่าการคิดทำขึ้น การสร้างขึ้น การจัดทำขึ้นนะคะ ส่วนคำว่างานประดิษฐ์ก็คือเป็นการนำเอาเศษวัสดุหรือว่าวัสดุต่างๆ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อประโยชน์ใช้สอย อย่างเช่นนำมาใช้เป็นของใช้หรือว่าทำเป็นของเล่นต่างๆได้ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะ ข้อที่ 1 รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. เกิดความภาคภูมิใจในชิ้นงานของตนเอง 3. มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 4. ฝึกให้นักเรียนได้รู้จักสังเกตสิ่งรอบๆตัวเรา แล้วก็นำมาประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ให้เกิดความสวยงาม จริงๆแล้วในเรื่องของการประดิษฐ์ชิ้นฝาชีนี้ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงาน เนื่องจากว่าถ้าเราไปซื้อฝาชีธรรมดามาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นฝาชีโดยทั่วไปที่เห็นกันอยู่ แต่เมื่อนักเรียนเนี่ยได้มีการประดิษฐ์โดยการนำริบบิ้นเนี่ยค่ะมาสานให้เกิดความสวยงาม ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า และก็ต่อยอดไปในถึงระดับต่อไปก็คือเป็นการสร้างอาชีพให้กับนักเรียนก่อให้เกิดรายได้ได้ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ ก็คือจะมีชิ้นแรกก็คือมีฝาชีค่ะ 2ก็คือเหล็กแหลมนะคะ 3 ก็คือจะเป็นริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นเนี้ยก็จะเลือกริบบิ้นที่มี เป็นดิ้นทอง เพราะว่าตอนที่สานจะทำให้เกิดความสวยงามค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นกรรไกรค่ะ ให้มีความคม ขั้นวิเคราะห์เป็นการคิดลายที่จะสานออกมาเป็นรูปแบบต่างๆ ในการออกแบบลวดลายต่างๆ ขนาดฝาชีและก็ปริมาณของริบบิ้นที่จะใช้ในแต่ละขนาดนั้นๆ แล้วก็เลือกสีให้เหมาะสมกับสีของฝาชี ขั้นที่ 2 ก็คือขั้นวางแผน เป็นการเตรียมวางแผนวัสดุอุปกรณ์ อย่างเช่นเราจะไปซื้อฝาชีสีอะไร แล้วก็วางแผนว่าจะใช้ริบบิ้นสีอะไรให้มันเหมาะสม และก็จะต้องวางแผนในเรื่องของขนาดและปริมาณ และการเลือกซื้อเลือกใช้วัสดุอย่างเช่นเหล็กแหลมกรรไกร ขั้นที่ 3 ขั้นลงมือปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มสานฝาชี การวัดความยาวของริบบิ้นแต่ละขนาดของฝาชี ว่ามีขนาดพอดีหรือไม่ โดยที่ไม่ให้ยาวเกินไป เพราะจะทำให้เป็นการสิ้นเปลือง การเริ่มต้นสานตั้งแต่ตำแหน่งแรกจนไปถึงการทำจนเสร็จในแต่ละลวดลาย การมัดให้นักเรียนมัดให้แน่น มิเช่นนั้นแล้วจะทำให้มีการหลุดได้ง่าย และจะทำให้เกิดความไม่ทนทานได้ ขั้นที่ 4 คือขั้นประเมินผล เป็นการติดตามดูแลผลงานที่นักเรียนจะทำจนเสร็จทุกกระบวนการออกมาเป็นชิ้นงานที่พร้อมที่จะส่งครูจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบลายต่างๆว่าถูกต้องครบถ้วนทุกลายหรือไม่ เพราะเนื่องจากบางทีนักเรียนอาจจะสานออกมาผิดพลาด หากพบข้อผิดพลาดคุณครูก็จะมีการให้นักเรียนได้แก้ไขปรับปรุง เพื่อได้มีผลงานที่ออกมาชัดเจนและก็สมบูรณ์ค่ะ
สร้างทุกคนมีคืนวันอันสดใส สังคมยุคใหม่ ต้องก้าวไปทันเหตุการณ์
สุดท้ายนี้หลังจากจบกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ในหน่วยของงานประดิษฐ์ไปแล้ว คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนสามารถต่อยอดโดยการนำไปเสริมความรู้ให้กับบุคคลในครอบครัว หรือว่าผู้ที่สนใจได้นำไปพัฒนาและสร้างเป็นอาชีพเสริมในโอกาสต่อไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ VTR ของโรงเรียนวรนารีเฉลิม กับการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ การสานฝาชีแฟนซี ให้นักเรียนนะคะได้ศึกษาขั้นตอนการทำที่ต้องใช้เทคนิคการสานแบบต่างๆ เพื่อสร้างรูปทรงที่สวยงาม ช่วยให้นักเรียนนะคะพัฒนาทักษะทางด้านการประดิษฐ์ และความคิดสร้างสรรค์เพื่อลดการทิ้งวัสดุเหลือใช้ และนำกลับมาใช้ค่ะ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน